สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ทำ น้ำหมัก เปลือกผลไม้เป็นน้ำหมักเปลือกสับปะรดนะคะ เปลือกสับปะรดเรากินแล้วใช่ไหมคะ เราก็เหลือเปลือก คราวนี้ ในเปลือกสับปะรดเนี่ยมันจะ มีตัวที่เรียกว่า จุลินทรีย์บาซิลลัส นะ จุลินทรีย์บาซิลลัสคราวนี้จุลินทรีย์บาซิลลัสเนี่ย มันมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆมันมีประโยชน์ต่อ ร่างกายมนุษย์และมีประโยชน์ต่อพืชพันธุ์ นะ พืชพันธุ์ ต้นไม้ และในดินนะ มันมีประโยชน์ อยากทราบว่าเพื่อนๆเกษตรอินทรีย์ถ้าอยากทราบว่าตัวบาซิลลัสเนี่ยมันเกิดมายังไงมันเกิดจากไหนนะคะเอาแบบข้อมูลเยอะๆเนี่ยเราไป search หาใน พี่ Google ได้เลยนะคะไป search หาข้อมูลเพราะว่าตัว ข้อมูล เต็มร้อยนะพี่สิริก็ ไม่ได้มีเยอะแต่ว่า วันนี้ พอดีว่าได้ไอเดีย กับเปลือกสับปะรดที่ เรากินไปแล้วมันเหลือ ก็ อยากจะนำมาเป็น น้ำหมักจุลินทรีย์ตัวบาซิลลัสเนี่ยเพื่อ เอามาใช้กับพืชพันธุ์ต้นไม้ในไร่สวนของบ้านสิรินะคะคือตอนนี้มีการเตรียมดิน ตอนนี้มีการเตรียมดินเพื่อจะปรุงดินให้เป็นดินที่สมบูรณ์เพื่อจะใช้ในการปลูก พืชสวนครัวนะเอาไว้ใช้ไว้ทานในครัว นะคะในครัวก็ไม่ต้องไปซื้อหานะคะก็เลยเกิดไอเดียว่าเราจะเอาตัวจุลินทรีย์บาซิลลัสเนี่ยมาปรุงดินนะคะแต่เราต้อง มาหมักมันก่อนนะคะมาหมักมันก่อนทำหาเชื้อมันก่อนนะคะ ในการหมักหาเชื้อมันเนี่ย เราก็จะมาเอาจากเปลือกสับปะรดนะคะเปลือกสับปะรดเนี่ยที่ตา ของสับปะรดนะคะเพื่อนๆตาแบบนี้นะเพื่อนๆตาแบบนี้นี่ที่เป็นตาเนี่ย ก็มันก็เนี่ย ง่ายดูอันนี้จุลินทรีย์เดินแล้วนะคะเพราะว่าพี่ศิรัตน์ทดลองว่าถ้าเอาไว้สัก 2-3 วันมันจะมีเชื้อจุลินทรีย์เดินไหมถ้าเพื่อนๆเห็นนะมีนี่นะเป็นแผ่นขาวๆนี่คือจุลินทรีย์เดินแล้วนะก็ดีมาก เราก็จะนำมาใช้ หมักได้เลยนี่ฮะที่ตาของสับปะรดแบบนี้นะ นี่ดำๆมันจะมีตัว จุลินทรีย์บาซิลลัสนี่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะมันเกิดขึ้นมาแล้วในน้ำสับปะรด แล้วถ้าเราหมักแล้วเนี่ยนะสามารถที่จะเอาไป ล้างลดลาดล้างไขมัน ในท่อนะเป็นท่อระบายแต่ละบ้านในห้องครัวมันจะมีซิงค์นะแต่ละบ้าน หรือบ้านเพื่อนๆในเกษตรอินทรีย์คนไหนก็ตามนะคะจะมีซิงค์ล้างจานมันจะมีคราบไขมันเกาะอยู่ที่ท่อนะคะเราก็นำน้ำหมักของสับปะรดเนี่ย ไปลดลาดได้เลยนะ ไปเทลงไปในท่อนะเพื่อสกัดตัวคราบไขมันให้หลุดออกไปแล้วเราก็มาทำเป็นน้ำยานะเป็นน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำ นะคะเนี่ย ใช้ได้นะเพื่อขจัดกลิ่นเหม็นนะในห้องน้ำดีมากนะแต่วันนี้เรามาทำน้ำหมัก สับปะรดเพื่อหา จุลินทรีย์บาซิลลัสนะคะไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะหมักมันยังไงนะคะ สิ่งแรกเลยก็เตรียม เปลือกสับปะรดมานี่เพื่อนๆจะเห็นนะคะเดี๋ยวจะพี่สิริก็จะให้เพื่อนๆดูว่านี่มันมีน้ำออกมาแล้วเห็นไหมคะเนี่ยจุลินทรีย์อันนี้เป็นน้ำจากเปลือกสับปะรดนะคะอันนี้เรียกว่าจุลินทรีย์จุลินทรีย์มีเดินเชื้อแล้วนะคะดีมาก ค่ะ ใช้เปลือกพี่สิริก็ใช้เปลือกสับปะรดประมาณ1กิโลนะ เนี่ยแล้วก็น้ำตาลทราย อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะ น้ำตาลทรายแดงเราก็ใช้ประมาณ250 กรัม250 กรัมค่ะ แล้วก็อันนี้ไม่ ดีมากก็เป็นน้ำซาวข้าวเราจะทำกับน้ำซาวข้าวน้ำซาวข้าวนี่มีจุลินทรีย์อยู่ในนี้อยู่แล้วถูกไหมคะเราจะใช้จุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าวเพื่อเอนไซม์ย่อยสลายดึงเอาจุลินทรีย์บาซิลลัสออกมาจากตัวเปลือกสับปะรดนะอันนี้ก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นถ้าเราใช้น้ำซาวข้าวมาหมักนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าใช้น้ำธรรมดาก็ได้ไม่มีน้ำซาวข้าวก็ใช้ทำน้ำธรรมดาได้ค่ะเราจะใช้เวลา ทำเนี่ยนะ ใช้เวลาหมักอยู่ประมาณ2สัปดาห์นะ14วันนะ14วันเราก็จะกลับมาตามผลนะคะแต่พี่สิริคิดว่า สับปะรดมีจุลินทรีย์เดินเชื้อแล้วคิดว่าน่าจะเร็วกว่า14วันนะคะแต่เราก็จะมาตาม 7วันจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะเหมือนที่ทำน้ำเปลือกมังคุดแต่ตอนนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่เป็นสับปะรดนะคะเพื่อน ก็ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะไม่มีน้ำซาวข้าวก็ใช้น้ำเปล่านะ ใช้น้ำเปล่าได้ เราก็ มีน้ำในนี้นะคะเป็นน้ำซาวข้าว บรรจุอยู่ ในถังนี้ก็น่าจะประมาณ3 ลิตร 3 ลิตร ใส่ลงไปให้หมดเลย ก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะเพื่อนๆหาถังมาด้วยหา โหลแบบนี้นะโหลแบบเนี้ยถังพลาสติกแบบเนี้ยเนี่ย ถังแบบนี้ก็ได้มีฝาปิดเนาะ นี่ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอยู่ใน น้ำก่อน นะ เสร็จ ก็จะใส่น้ำตาลลงไป เพื่อนเกษตร อินทรีย์คนไหนที่มีเปลือกผลไม้นะคะ ก็ลองมาทำดูนะคะเพื่อนๆนี่ใส่ลงไป กะเอานะคะ ก็จะใช้ประมาณ250 กรัม ประมาณนี้ ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ ใส่ลงไปในถังโหลอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะ ปิดฝาไว้ นี่จุลินทรีย์เดินแล้วนะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เห็นฟองขาวๆไหมคะ ฟองขาวๆนี้คือจุลินทรีย์นะคะเพื่อนๆ จุลินทรีย์เดินแล้วก็น่าจะ ไม่นาน สักประมาณ 7 วัน เดี๋ยวพี่สิริจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้สามารถที่จะเอาไปใช้ ฉีดพ่น ลดลาดไล่แมลงได้นะคะ แต่ต้องผสมกับนมนะ ผสมกับนม ฮอร์โมนไข่ก็ได้นมสดด้วยนะคะ ผสมกัน เดี๋ยวถึงเวลาพอที่จะใช้ลดลาดฉีดพ่น พี่สิริก็จะมาอัปเดตนะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆเกษตรอินทรีย์ทุกๆท่านได้รับชม นะคะ นี่ นะคะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้นะเพื่อนๆ ปิดฝาไว้ ปิดไม่ต้องแน่นมากนะคะ เดี๋ยวมันระเบิด มันจะมีแก๊ส ปิดไว้รวมๆนี่นะคะ ไม่ต้องแน่น ปิดรวมๆนะคะ พอแล้วเราก็ทิ้งเอาไว้ นะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ 2 สัปดาห์ 14 วันนะคะ แต่ทุกๆ 7 วัน 7 วัน เดี๋ยวพี่สิริจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชม อันนี้มันเหลือ เดี๋ยวเราจะไปรดราดต้นไม้ ก็ สำหรับ คลิปนี้นะ เพื่อนๆ พี่สิริก็พาเพื่อนๆมาทำน้ำหมักเปลือกสับปะรดนะคะ เพื่อหาจุลินทรีย์บาซิลลัสนะ ก็จะฝากเพื่อนๆเอาไว้ วันนี้นะคะ ใน การทำเกษตรอินทรีย์นะคะ เป็นเกษตรอินทรีย์ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ นะ ทุกอย่างต้องทดลอง ทุกอย่างต้องทดลอง และก็ ทดลองทำ แล้วก็ต้องอดทนที่จะทำ อดทนที่จะทำ มีกำลังใจที่จะ ไปสู่เป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จ ก็คือได้ผลที่ดีนะ ได้ผลที่ดี ยันวันนี้ยังทำแล้ว ยังไม่สำเร็จก็ทำต่อไป ทำต่อไปนะคะ ทำต่อไป จนกว่าจะถึงเป้าหมายค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่สิริก็ขอฝากช่อง Sirirat Organic Garden นะคะ ก็ จะ มาอัปเดตอีก 7 วันนะคะ จะมาอัปเดตน้ำหมักเปลือกสับปะรดให้เพื่อนๆดูนะ ให้เพื่อนๆดู ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ จะมีอะไรที่ ดีๆเป็นสาระ ดีๆสำหรับเพื่อนเกษตรอินทรีย์ก็จะนำมาฝากเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเกษตรอินทรีย์ท่านใดที่เข้ามาชม ใน พืชไร่สวนของพี่ Sirirat Organic Garden แล้ว ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้พี่สิริได้ทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จบแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ขอให้รักษาสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยจากโรคอันตรายทั้งปวงนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าค่ะ